ตามมติคณะรัฐมนตรี มาตรการเร่งด่วนในการป้องกันวิกฤตการณ์จากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ควบคู่กับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีหนังสือสั่งการกรณีต่างๆ ที่เป็นผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ โรงเรียนวัดป่าไผ่ได้เล็งเห็นความสำคัญของบุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภายนอกที่เข้ามาติดต่อราชการกับทางโรงเรียน จึงได้จัดทำโครงการกดได้ไม่ใช้มือ โดยมีการจัดทำอุปกรณ์กดเจลล้างมือแบบไม่สัมผัสมือที่ใช้กับขวดแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วนำไปตั้งจุดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ใช้ทำความสะอาดมือก่อนเข้าโรงเรียน อาคารเรียน ห้องเรียน โรงอาหาร ห้องประชุม ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อช่วยฆ่าเชื้อโรค ซึ่งบางครั้งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้มือสัมผัสเพื่อกดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างถูกวิธีค่ะ
สวัสดีค่ะ สามสิบห้าจุดห้า ผ่านค่ะ สวัสดีค่ะ สามสิบหกจุดสอง ผ่านค่ะ สามสิบสามจุดห้า ผ่านค่ะ สามสิบสี่จุดห้า ผ่านค่ะ
สวัสดีค่ะ กดเจลก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดเจลล้างมือก่อนนะลูก สวัสดีค่ะ กดเจลก่อนนะ ดีมาก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววัดไข้ก่อนนะคะ สามสิบห้าจุดห้า ผ่านค่ะ สามสิบสี่จุดห้า ผ่านค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สามสิบสี่จุดแปด ผ่านค่ะ สามสิบห้าจุดศูนย์ ผ่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองมีโทรศัพท์มาไหมคะ
ไม่ได้เอามาค่ะ
อ๋อ งั้นรบกวนเซ็นชื่อก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เซ็นชื่อเสร็จแล้วค่อยกดเจลแล้วก็เข้าไปนะคะ
ครับ ครับ ชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ รบกวนกดเจลก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เหยียบเหยียบได้ไหม อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองรบกวนสแกนไทยชนะก่อนนะคะ
กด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
อ่า ไปเลยครับ
ค่ะ
ไปเลยครับ
กดเจลล้างมือก่อนนะคะ
ใส่กระเป๋าก็ได้
เหยียบลูกเหยียบ
อ่าไปเลยครับไปเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ